เรื่องเปลี่ยนใครว่า ยาก หูยสวีทจัง
ตัวเอง
อ้าว
ถึงเวลาแล้วที่เขาต้องเปลี่ยน
ข้อหนึ่งเปลี่ยนใจไม่หวั่นไหวต่อป้ายเซลล์ เอา นั่นไง ไหนว่าจะเปลี่ยนไง
ตัวเอง
ครับ
เขาอ้วนปะ
ไม่นะ
ไม่ได้แล้วเขาอ้วน
ข้อสองเปลี่ยนตัวเองออกกำลังกาย Fit and Firm จะรอดไหมเนี่ย
ตัวเอง ต่อไปนี้เขาจะทำกับข้าวให้ตัวเองกินนะ
ฮะ
ข้อสามเปลี่ยนการกินทำเอง work สุด
เดี๋ยวก็เปลี่ยนได้
เปลี่ยน
ข้อสุดท้ายเปลี่ยนชุดโคมไฟง่ายไปซื้อเลย ชุดโคมดาวไลท์สำเร็จรูป แอล อี ดี ติดตั้งง่ายปลอดภัยชุดรางไฟสำเร็จรูป แอล อี ดี เออ ไม่เป็นไร ทนทานไม่มีชิ้นส่วนที่เป็นแก้วจึงไม่แตกติดตั้งง่าย ชุดโคมไฟ แอล อี ดี สำเร็จรูปอเนกประสงค์ปลอดภัยอายุการใช้งานยาวนานแสงนวลตาไม่มีแสงสะท้อนทนทานกันน้ำกันฝุ่น
จริงๆผู้หญิงก็เปลี่ยนได้ แต่อยากให้ผู้ชายเปลี่ยนให้
Innovation and you Philips.